จริงๆมีเยอะนะครับมีค่อนข้างเยอะมากๆแต่ว่าอันนึงที่ผม จำได้หลักๆก็คือเรา จะมีความใกล้เคียงกันคือเราจะไม่ไม่ค่อยยอมแพ้ในสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราเชื่ออะไรบางอย่าง นะครับอย่างพ่อผมเคยบอกว่าวันนี้ผมยอมรับว่าผมแพ้นะครับแต่ผมไม่เคยยอมแพ้พวกคุณจะไปกับผมไหม นะครับมันก็เป็นอะไรที่สิ่งที่ทำให้จูงใจให้พนักงานเนี่ยหันมาสู้แล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน ด้วยเป้าที่เราได้รับนะครับค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พลิกตัวเองมีบทบาทที่มันสูงขึ้น นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว non alcohol เองเนี่ยหรือว่าบริษัทที่เราจะก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมันจะแบ่งออกไว้ทั้งหมด ห้า pillar ด้วยกันนะครับซึ่งซึ่งจะในตัว non alcohol เองนะครับจะแบ่งออกเป็นตัว marketing ปกตินะครับแล้วก็ marketing support นะครับจะแบ่งมาเป็น เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ merger and acquisition นะครับจะแบ่งออกมาเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นโรงงานนะครับโรงงานที่เราซื้อมาต่างๆเพื่อที่จะมาเซิร์ฟในเรื่องของการผลิตนะครับในเรื่องของสินค้าต่างๆเพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดมันเหมือนกับเป็น Central Kitchen อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ สมมติตัวอย่างเราขายสินค้าตัวหนึ่งไม่ผ่าน กับบอร์ดผมก็จะกลับมาเปลี่ยนวิธีการนำเสนอว่าเอ๊ะถ้าเราเชื่อว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงแล้วก็มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอนาคตให้กับบริษัทได้จริงๆเนี่ย เราก็ต้องลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอสิว่าเราถ้าเราคิดว่าอันนี้มันดีนะปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอแล้วก็เอาสิ่งที่ เป็นเหตุและผลมาคุยกันว่าทำไมเราถึงต้องมีสินค้าตัวนี้ในบริษัท เป้าหมายสองปีนะครับก็ต้องบอกว่าเป้าหมายเนี่ยผมคงบอกไม่ได้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรแต่เรามีตัวเลขที่เราต้อง achieve ให้ถึงนะครับนั่นคือปีนี้เราน่าจะปิดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านก็จะขึ้นไปถึง สามหมื่น ล้านให้ได้นะครับโดยที่ เค บี เอ็น ก็จะเป็นแค่ตัววัดเป้านะครับแต่เป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยเราต้องมานั่งบอกพูดกันดูว่ามันคืออะไร